สวัสดีครับ วันนี้สั่งจาก Lazada มานะครับ คู่นี้ ร้อย ร้อยสิบเก้าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ค่าของแปดสิบเก้าบาทนะครับ เป็นขั้วแบตเตอรี่แบบตัดไฟได้นะครับ นี่นะครับ หลังจากแกะออกมาจากในถุงแล้วนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาลองทำดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับคือ ใช้ข้างเดียวนะครับ ก็ได้ผลอยู่ อันนี้คือ ผมใช้ขั้วเดียวนะครับ ก็ได้ผลอยู่นะครับ คือ พอหมุนขึ้นมาก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ คือไฟไม่มีแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ กับราคา หลักร้อย ฝากติดตามด้วยนะครับ